สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ กับช่วง Chicken Event ครับ วันนี้มีสกินมาเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นสกินระดับ Miracle ของ Mortos นะครับ เป็นสกิน Cybercore ครับ มาในรูปแบบการหมุนคล้ายๆกับการหมุนลอตเตอรี่นะครับ โดยเราจะได้เลือกหนึ่งสกินหรือว่าหนึ่งฮีโร่ที่เราอยากได้นะครับ มาเป็นหนึ่งในของรางวัลในกระดานนี้ด้วยนะครับ โดยหมุนครั้งแรกเนี่ยเริ่มที่ เก้า คูปองนะครับ จากนั้นก็จะเป็น สิบเก้า คูปอง ยี่สิบเก้า คูปอง สี่สิบเก้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ครั้งสุดท้าย หกร้อยเก้าสิบเก้า ครับ หลังจากที่เราหมุนกระดานฝั่งซ้ายมือหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้เปิดหีบสมบัติเพื่อลุ้นรับสกินของทิวเลนแล้วก็ล็อกซี่นะครับ ทุกครั้งที่เราเล่นหนึ่งครั้งเราก็จะได้เปิดหนึ่งครั้งนะครับ โดยครั้งนี้ผมเลือกสกินที่ผมเลือกมาเป็นหนึ่งในของรางวัลก็ผมเลือกแอสทริดนะครับ แล้วก็ยังมีคัมภีร์ขั้นสูง มีลูกแก้วบัตรเปลี่ยนชื่อ หินเลื่อนขั้นของบัตเตอร์ไฟแล้วก็นาคอสนะครับ รูนอีก ห้าพัน ชิ้น แล้วก็ถุงลูกโป่งน้ำนะครับอีก ห้า ชิ้น วันนี้ผมจะมาเล่นแค่ หนึ่งร้อย คูปองแล้วกันนะฮะ ไม่มากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าสกินของ Mortos เนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบแนวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปครั้งแรกกันเลยครับ อ๋อ ได้หินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ไฟนะครับ ครั้งที่สอง สิบเก้า คูปองครับ นะ ได้คัมภีร์ขั้นสูง สิบ อันเลยนะ ยี่สิบเก้า คูปองครับ ขอให้ได้แอสทริดกันแล้วกัน ได้รูน ห้าพัน นะครับ โอ้ ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราขอเปิดหีบสมบัติก่อนครับ เปิดฟรีหนึ่งครั้ง ได้คัมภีร์ทั่วไปนะครับ อีกหนึ่งครั้ง ได้หินนาคออีกแล้ว อ่ะ อีกหนึ่งครั้งได้ลูกแก้วนะครับ ต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับ การหมุนกระดานซ้ายมือครั้งสุดท้ายของผม สี่สิบเก้า คูปองครับ ได้ลูกโป่งน้ำมาเฉยเลยนะฮะ เอามาทำไมวะ แล้วก็เปิดฟรีอีกหนึ่งครั้ง ได้คัมภีร์ทั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นคร่าวๆนะครับ ใน หนึ่งร้อย คูปองของกิจกรรม เอ่อ สกิน Cybercore ของ Mortos นะครับ แหม เกือบลืมชื่อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆ ผมจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้กันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ